ทันบ่เนาะทันบ่เนาะบัดนี้ทันบ่เนาะโรงทานยังคือยมยำยมยำไปให้นะอืม ฟาดจิเบิดแล้วโรงทานมาแต่ไหนครับนี่นะ
มาตะวังปะป้อม
วังป่าปอมนาดวงพุ่นนะ
ตัวเนี้ยนะ
มานำกันบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียงเห็นของแท้แล้ว
มานำ มานำกันเบิดเลยตีวังป่าป้อมนาด้วงครับผม อันนี้แม่น้ำอย่างนี้นะ
น้ำดีโด
น้ำดีโดจะน้ำดีโดและขนมจีน
ขนมจีนหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ค่ะหมกหน่อไม้ป๊าดมีหมกหน่อไม้อย่างดีข้าวเหนียวพร้อมจ้า
ข้าวเหนียว
จากวังป่าป้อมจ้า ป๊าดมาแต่เช้าตื่นหมื่นตาแท้วะเนาะ บ่หันได้เที่ยงซ้ำออกมา ออกมาแต่จากโมงนี้นะ สองโมงก็ออกมา อ๋อ อืมพอดีมาทันเพนพอดี <laughs> เพนโรงพยาบาลเลยครับผม อืมขนมจีนน้ำเปล่าด้วยครับผม ป๊าดขนมจีนเอามาเอามาจาก ถังครับนี่นะ กี่ถังครับขนมจีนสองถังจ้ะป๊าดขนมจีนขาวดีแท้วะเนาะขาวจั๊วะเลยครับผมขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะแท้วะเนาะ น้ำยาอย่างครับนะ น้ำยาปลาไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งน้ำยาก่อน ดูน้ำยาก่อนครับน้ำยาขนมจีน อืมอันนี้น้ำยาอย่างนี้ไหม น้ำยา น้ำยาป่าติอันนี้น้ำยาอย่างนี้นะคืออันเดียวกันจ้าน้ำยาป่าจ้ามีลูกชิ้นปมจ้า อืมเป็นตาแซ่บแต่ว่าหอมห่วยๆพี่น้อง <laughs> จากวังป่าปอมวังป่าปอมนาด้วงจ้ะ ขนมจีนค่ะขนมจีน อืมใส่ถุงก็มีใส่ถ้วยก็มีติ แล้วแต่สะดวกจ้ะ แล้วแต่ผู้ชอบจ้ะ อืมอยากได้แบบไหนจัดให้หมดเลยจ้ะ อันนี้แผนกมัดยางติครับนี่นะ <laughs> อันนี้แผนกตักใส่ถุงจ้ะ อืม น้ำยาสองหม้อนี่ติ อืมแถวยาวอยู่เด้อแถวยาวอยู่เด้อพอบ่เนาะพอบ่เนาะ <laughs> หมกหน่อไม้เบิดหรือยังครับหมกหน่อไม้นะ หมกหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้ร้อนๆจ้าหมกหน่อไม้ร้อนๆจ้าข้าวเหนียวด้วยจ้า ข้าวเหนียวเบิดแล้ว กินแต่หมกหน่อไม้เอา <laughs> ทีมงานวังป่าป้อม ไปเบิ่งข้างในก่อนไปเบิ่งข้างในก่อน วังป่าป้อมเอามีฮอดตีนไก่น้ำตีนน่ะเอา
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาก็ว่าน้ำยาป่าน่ะตกลงน้ำยาหยังเนี่ย
นี่เด้ปลาลูกชิ้นปลา
โอ้ลูกชิ้นปลาตีนไก่
ปลาเป็นต้นตีนนี่ก็มีนี่ก็มี
ปลาเป็นต้น
ปลาดุก
<laughs> ปลาอย่าง
เมียนมังมังเร็วๆน่ะ
<laughs> อื มในหีบงานวังปะปอม อันนี้ก็มานำกันติได้ไหม
จ้า
มานำกัน ฮะหัวเหลี่ยใหญ่ตีแม่สองคนนี่นะโอ้พาลูกพาเต้ามาเนาะแม่เนาะโอ้สาธุมันยืนมันยืนนะแม่เด้อ <laughs> สาธุพาลูกพาเต้าหัวเหลี่ยใหญ่สั้นหัวเหลี่ยใหญ่ เอออันนี้หัวเหลี่ยน้อยตีนะคนตัดหัวเหลี่ยน้อย <laughs> ห้างเหลี่ยเออพาลูกพาล้านมาโอ้ยสาธุแม่สาธุ โอ้แถวยาวจังแถวยาวจังพี่น้อง ฮอดทางหลังบ่เนาะเนาะ <laughs> สาธุครับสาธุ